AKASO นะครับ V50X นะครับ ตัวชิป HiSilicon นะครับ 3559 V200 นะครับ ตัวแพ็กเกจและกล่องนะครับ แบบนี้จะเป็นรุ่นเก่าของตัวแพ็กเกจรุ่น V1 V2 นะครับ แล้วก็ V3 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นแพ็กเกจของปี 2021 นะครับ น่าจะเป็นรุ่น V4 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองแกะดูเฟิร์มแวร์อีกทีแล้วกันนะผมจะยืนยันนะครับ ตามที่เห็นขายนะครับใน Shopee และ Lazada นะครับ จะมีการอ้างอิงว่าตัว V50X นะครับ มีรุ่นใหม่เจนใหม่นะครับ ที่ขายที่ราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ตัว V50X นะครับ ตั้งแต่ V เก่านะครับ เวอร์ชันเก่านะครับ แต่ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,200 นะครับจนถึง 2,500 นะครับ สูงสุดไม่เคยเกิน 2,900 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวใหม่ก็ตั้งมาที่ราคา 3,000 ต้นๆนะครับ 3,000 ต้นๆนะครับ เมื่อเห็นว่าโฆษณานะครับใน Shopee และ Lazada นะครับ จะมีV50X นะครับเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ราคาที่สูงขึ้นมานะครับ แต่ลูกค้านะครับบางท่านนะครับที่ซื้อไปนะครับได้กล่องแบบนี้มานะครับ แต่ว่าระบุว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจริงๆควรจะเป็นแพ็กเกจนี้นะครับ ควรจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ นี่คือรุ่นใหม่จริงๆนะครับ ตัวเจนใหม่ของปี 2021 นะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับซื้อจาก Shopee และ Lazada นะครับและได้กล่องและแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ให้ทำการติดต่อนะครับ กับทางช็อปได้เลยนะครับ ว่าทำไมจึงเอาเจนเก่ามาขายในราคาเจนใหม่นะครับ วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับ ในตัวแพ็กเกจของตัวเจน 3 และเจน 2 นะครับ ก็คือ ตัวกล่องนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Gen 3 นะครับ Gen 3 ตัวแพ็กเกจของกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนแพ็กเกจ Gen 2 นะครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แพ็กเกจ Gen 2 เพื่อแกะออกมาปุ๊บก็จะอยู่บนฐานนะครับ ตามรูปที่ผมจะลงให้ดูตัวอย่าง เบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ ซึ่ง AKASO V50X นะครับรองรับไมโครโฟนแบบ Micro USB นะครับ 5 pin อยู่แล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะมีความแตกต่างนะครับในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ จากที่ดูรีวิว ของต่างประเทศนะครับ เห็นได้ชัดเจนว่า ตัว AKASO V50X นะครับ ทำกลางคืนหรือที่แสงน้อยได้ดีกว่าเดิม นะครับนิดหน่อย นะครับ แต่ผลเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกันนะครับ
วิธีเลือกซื้อนะครับก็ให้ สังเกตนะครับจากช็อปนะครับ China Electronic Store นะครับก็คือ เนี่ยฮะ AKASO นะครับ China นะครับ อันนี้คือร้าน Shopee นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสินค้านะครับก็จะราคาประมาณนี้นะครับ 3,000 นะครับแล้วก็ สามารถสั่งซื้อ นะครับจากต่างประเทศนะครับก็ดูตาม ร้านนะครับชื่อนี้นะครับ inbox ไปสอบถามได้นะครับถ้า Lazada นะครับก็จะเป็นชื่อนี้นะครับ AKASO เฉยๆนะครับ Lazada Mall นะครับ ก็ลองติดตามร้านนะครับหรือไม่ก็สอบถามในแชทเอา นะครับ นี่นะครับของแท้นะครับตัวชิปจากต่างประเทศนะครับ ก็เป็นเจนล่าสุดนะครับราคาก็จะประมาณนี้นะครับดูที่สังเกตที่ไอคอน Lazada Mall นะครับรุ่นแถมรุ่นสั่งชุดพร้อมใหม่กับไม่พร้อมใหม่นะครับตัวนี้ นะครับดูตรงช็อปนะครับ AKASO นะครับเฉยๆนะครับเป็น Lazada Mall นะครับ ตัวนี้ ก็ AKASO ราคาเท่ากัน3037นี้ตัวนี้ก็จะเป็น ของเมื่อกี้แล้วครับที่เพิ่งเปิดไป นะครับแต่ถ้าเป็นราคาประมาณนี้นะครับแล้วก็ ชื่อร้านอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยบน Shopee นะครับก็ ไม่แน่ใจก็ให้สอบถามดูแล้วกันนะครับอันชิปปิ้งจากที่ไหนนะครับ สอบถามร้านเอานะครับ ว่าเราจะส่งกล่องสีฟ้าหรือสีดำมาให้เรานะครับซึ่งหน้าปกก็ยังเป็นสีดำอยู่ นะครับอันนี้ราคาค่อนข้างสูงเกินจริงนะครับชิปในประเทศไทยนะครับแล้วก็ร้านชื่ออะไรไม่รู้ยงยงใหม่ใหม่อะไรเนี่ย นะครับ ไม่น่าใช่ช็อป Official นะครับแต่ว่าส่งจากชิปปิ้งจากไทยนะครับ นะของ 2-3 วันก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะบอกว่าเป็น store ไทยนะครับ AKASO นะครับเนี่ยช็อปนะครับมีคำว่าช็อปต่อท้ายนะครับ แล้วก็เป็น Lazada Mall ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย นะครับ เนี่ย Thailand Stock เนี่ยครับนี่ก็ ship ภายใน 3-4 วันนะครับ ราคาก็ ใกล้ๆกับตัวที่สั่งจากต่างประเทศเลยนะครับ อาจจะถูกอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสต็อกไทยนะครับ แต่เป็น gen ไหนเนี่ยต้องสอบถามคนร้านเอานะครับ เห็นไหมครับราคา นะครับจะต่างกันนิดหน่อย นะครับ เลือกสอบถามร้านเอาแล้วกันนะครับ ว่าร้านจะส่งเป็นกล่อง gen สีฟ้าให้เรานะครับ หรือว่าจะเป็นกล่องสีดำนะครับ เป็น gen เก่านะครับ V2 หรือ V3 นะครับ ก็ให้ดูตามนี้เอานะครับ เพื่อความถูกต้องและชัดเจนนะครับ